ครับก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผม PetchShowOff และนี่คือเกม Honkai Impact 3ในโหมดสิ่งหน้าฮงไก2อย่างกับสวดมนต์อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะลุยประตูทั้ง3บาดาลอันนี้3บาดาล3บาน ก็ใน patch ใหม่เนี้ยเราสามารถดูได้แล้วนะว่าประตูมันมีอะไรบ้าง เนี่ยเช่นเนี่ยโมดูล นี้คอนความจำอะไรอย่างเงี้ย แน่นอนว่าผมจะไปเคลียร์อันนี้ก่อน เราก็ได้ท่าฟันฉับ EI ของพี่เมย์ ไม่ <laughs> รู้จะเรียกว่าอะไร ส่วนอันนี้อันไหนวะ จังเวะไป ก็จะมีที่สุดแห่งการสำนึกผิด เส้นทางที่เจ็บปวด จนตอกสุดขีดคือแต่ละชื่อนี้แบบ มันซึมเศร้าทั้งนั้น <laughs> ไป ก็จะเล่นสาย
ライデン・メイ、
เหมือนเดิมนะครับ
任務に復帰する。
อันนี้เป็นไต่หอคอยบาเบล เอ้ยไม่ อันนี้บินไปไหนก็ได้โตแล้ว ความพิเศษของด่านนี้คือจะมียานพาหนะให้เราแล้วเราก็
じゃあ、これは困ったな。
แม่งไม่ต้องไปหากล่องนะครับ
チャラ男どない
เนี่ยกดพอสเพื่อดู ไอตำแหน่งแสงที่มันฉายแสงอ่ะน่ะคือตำแหน่งของ
したん？
この正門内の足場はほとんど空中にあるんだ。便乗するのもありかもしれないね。
กล่อง พอเราเข้าไปที่แสงปุ๊บก็จะได้สู้ มานี่ อันนี้ผมก็ยังไม่รู้นะว่า มันทำยังไงมันถึงจะให้เป็นชาติโฉก อ๋อเราต้องไปอยู่ไกลๆใช่ไหม ซึ่งการโจมตีจะทำให้ไอ้พวกนี้มันกลายเป็นหินด้วยเรียบร้อยผ่าน มีสมบัติปรากฏที่ขอบของแท่นอ่ะภาษาไทยชัดเจน ตีได้แล้วอันนี้แหละ ก็แนะนำให้ไปทางขวาก่อนเพราะว่าเส้นชัยเราอยู่ทางซ้าย นะเราไปทางขวาก่อน ลงได้ไหมลงได้นะเพราะว่า ถ้าเราลงก็จะมียานพาหนะใหม่สปอนมาให้เราอยู่ดี ข้างบนนี้ อยู่ข้างหลังนี้แน่นอนเห็นสัญลักษณ์ตรงกำแพงที่ไม่โดขึ้นได้ อันนี้อย่างเนียนเลย จริงๆมันไม่ได้เนียนมันแค่โหลดไม่ทันอ่ะผมบินมาจากตรงนี้มาตรงนี้ หากล่องไม่เจอสรุปว่าอยู่ที่เดิม อ่ะผมจะลงให้ดูเลย เอ้าอันนี้เกมลงให้นะ เปรี้ยง รู้สึกว่าจะได้เล่น 10 Fight 10 อุ้ยเวอร์ชั่นจากกด เย้ยเอาเปลี่ยนตัว
燃やし尽くせ。
อุ้ยฮิมิโดนั่นแหละ โอ้ยไม่เอานะ เปรี้ยงเข้าไป พี่เมย์ไปขี่กันดั้มเหรอ อันนี้คนละตัวกันแล้วนะ มันจะมีตัวที่มันมีปีกสองข้างกับปีกข้างเดียว แน่นอนกดอันติเพื่อเปิดโหมด แล้วกดอีกรอบ อย่างกับไททัน หรือขี่หุ่นนะ มีแต่เสียงสแมชจอยว่ะ เสียบ คูลดาวหมดแล้วทำไงครับ ก็ใช้มันอีกรอบนึง เวลาก็จะหมดเพราะฉะนั้นโดดออกซะ เรียบร้อยเรียบร้อย ตี ได้แล้วธาตุนะครับผม ข้อไหนเกิดจากการติดไฟอัมพาตแช่แข็งเพิ่มขึ้น นี่กดอันนี้เพื่อสปอน สำหรับด่านนี้ชิวๆแต่ไอ้ด่านอื่นเนี่ยรับรองว่าไม่ชิว ตรงนู้นไปตรงนู้นก่อน โดดเตะไหม โดดเตะอัตโนมัติอีกแล้ว เอ้าไปเลย อุ้ยเชี่ยโอ้โห เอ้ยเย้ย จริงๆ แครอก็ชาร์จทีเดียวระเบิดเหมือนกันนะเนี่ย แต่อันนี้ได้ความคล่องตัวมากกว่า เอาไป เจอกับ The Chariot เจอกับลูกหลานของเรา คือเอาจริงเนี่ยด่านนี้มันไม่มีอะไรเลยนะนอกจากแบบ เหมือนเป็นด่านที่ให้เราได้ขี่มอนทุกตัวสนองนิดอะ <laughs> สนองความอยากที่แบบโอ้ยไม่ค่อยได้ขี่เลยเว้ยด่านนี้แม่งให้มึงขี่ทุกตัวเลยอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นด่านนี้ก็จะเป็นด่านที่แบบ ไม่มีอะไรมาก แถมได้โมดูลพี่เมย์ด้วย กี่แล้ววะเรียบร้อยฮะเตะ ไปอย่าง ภาษาไทยมีบอกชัดเจนนะ อ่ะด่านนี้ยังมีบอก บางด่านจะไม่มีบอกเรียบร้อยครับ อ่ะอันนี้ไปที่แท่นสุดท้าย ไปที่ศึกสุดท้ายกันได้เลย สุดท้าย อยู่ข้างบนสุด หลังสู้บอส โอ้ เอาไปก่อนหนึ่งดอก เย้ย หลบอีกที โอ้ยหลบอีกที ชีด้าด่าพ่อแล้ว ทีบ หลบอีกทีโอเคมัน กูทำไม่ทันนั่นแหละ โดด พี่เมย์ขี่กันดั้มเหมือนเดิม อันนี้รู้สึกจะได้โอ้โห กูชี้หน้าดับเบิลชี้หน้าเลยมา ติด buff ด้วยหรือมันจะติด buff เลยนะ ติด buff ข้างอ้าวผ่านละ what ขอบคุณมาก
逃がさないわよ。
หนีไม่พ้นหรอกนะจ๊ะมีกัสไนแล้วก็อัญเชิญเดคาราเบียเหมือนเดิม โมดูล ครบแล้วขอบคุณมากออก ด่านไหนวะ
ライデン・メイ、
มันจะมีด่านหนึ่งที่มันแบบต้องดันกล่อง <laughs> เส้นทางที่เจ็บปวด
に復帰する。
ใช่นี้เปล่าวะ
ライデン・メイ、
น่าจะใช่อันนี้มั้ง
任務に復帰する。
ไอ้ด่านข้าพเจ้าได้เลย ใช่แล้ว เนี่ยแหละดันกล่องอันนี้ความคิดเขาดีนะ แต่ก็แย่หน่อยที่มัน
うん。
มีไม่กี่ด่าน
この正門の構造だと、
นะ
奥まで探索したい場合は
โจมตี เพื่อให้กล่องสี่เหลี่ยมบล็อกสี่เหลี่ยมเคลื่อนที่
工夫しないといけないみたいね。
มันคือปริศนาดันกล่องนั่นแหละ จุดหมายก็คือข้างหน้าเราเปรี้ยงกันนั่นแหละ นะก็ถ้าเราคุ้นชินกับเกมแนวนี้
大丈夫や。ちゃんと考えたら
ก็แบบโอ้สบาย
きっと前に進められるはずやで。
キャロルの言う通りね。
อย่างเช่นอย่างนี้
安心して隊長。
ปึก
ここはうちに任せてや。
ปึก เห็นไอ้พื้นที่นูนๆตรงนี้ไหม ดูยากกว่าเดี๋ยวค่อยให้ดูแล้วกัน ตรงนี้เห็นปะ เนี่ยพื้นที่นูนๆตรงเนี้ยพื้นที่ต่างระดับก็คือมันจะติด เนี่ยถ้าเป็นพื้นที่ต่างระดับเงี้ยเราจะดันไปชนไม่ได้
チャンスよ。
ประมาณนี้ครับผม เฮ้ยระเบิด ไอ้ The Lever
陣形変更。
ว้า เสียเวลาจริงๆเปรี้ยง
そろそろこの
พอดีเราไม่ได้ซื้อนะพอดีไม่ได้ใส่นั้นนี่หว่า ถ้าใส่ ลดคูลดาวน์สลับตัว จังหวะที่อดัม QDE เสร็จพี่เมย์ก็จะรีเสร็จพอดีเลยนะแล้วก็จะได้ QDE ต่อ เรียบร้อย ตรงนี้ไม่มีความลับตรงนี้มี เห็นแท่นข้างใต้นั้นปะ เห็นหลืบกล่องตอนนั้นปะ เห็นปะ ไหนลองดูดิ เฮ้ยไม่ได้วะ โอเค แน่นอนว่ามันมีความลับอยู่ เห็นไหมว่าเฮ้ยมันก็เป็นปุ่มเหมือนกันนี่โอเคเดี๋ยวเรารู้กัน สำหรับตรงนี้นะครับ อ๋อตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนี่หว่าดัน จบ แน่นอนอันนี้เราก็ดันกลับไป ปึ๊ก แท่นก็ขึ้นมา ได้แล้วหนึ่งอัน ตรงนี้บอกปะ ตรงนี้มันยังบอกแต่อีกด่านหนึ่งอ่ะไอ้ด่านไต่หอคอยบาเบลมันจะไม่บอกเรา ทุกคนรู้นะว่าไอ้ที่กระโดดมีไว้ทำอะไร สำหรับคนที่แบบไม่ได้เปลี่ยนตัวที่มิโดมานั่นเองนะ เฮ้ย
昨日は。
加勢するコンビネーションを見せてやろう。
ไปครับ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  สวยงาม แน่นอนว่าข้างบนนี้มี
承知した。
ของ ดาของจริงจะเริ่มขึ้นละ เนี่ยแหละของจริงจะเริ่มขึ้นแล้ว ตรงนี้ ดันอันนี้กลับมาก่อน แล้วก็ดันอันนี้ไปชนอันนี้ แล้วก็ดันไปชนอันนี้ ปึ๊กแน่นอนแล้วก็จอดรถเข้าซอง เรียบร้อยครับ อันไหนที่มันไม่ได้ใช้แล้วมันจะกลายเป็นหินโดยอัตโนมัติเลยนะ แน่นอนเก็บกล่องก่อนเดี๋ยวลืม อันนี้ดูเหมือนยากแต่บอกเลยว่า <laughs> ไม่ได้แดกหรอกไอ้เนาะ ทำไงวะ เดี๋ยวนะ อ๋อ ก็ ถ้าแล้วก็ดันไปทางนี้ ดันขวา อันนี้ก็ดันขวา ก็ดันซ้าย แน่จบ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ถูกละถูกละ ต้องเช็คทุกครั้ง เดี๋ยวตรงนี้ว่ะทางซ้ายทางซ้าย อันแน่ ไม่เจอตีนนะครับไม่ใช่กับดักวางใจได้ เย้ย
陣形変更。
สวยงาม อันนี้ปริศนาปรับเสียอ้าวเจอ อ๋อเจอบอสใช่ เอา เปลี่ยนตัวผิดจังหวะ
全力で戦う。燃やし尽くせ。
ปัน สายปัน
加勢する。
陣形変更。ライデン将来。
โชไร ระเบิด เรียบร้อยภารกิจผ่าน ไปตัดหน้าภารกิจพอดี
目標地点確認。
อันนี้คือ reset อันเนี้ยผมรีไป3รอบ
Fully charged。
ซึ่งวิธีการเล่นคือ วิธีการเล่นของอันนี้คือไม่ต้องคิดมาก <laughs> ก็ไม่ต้องคิดมากจริงๆนะครับ
地図を確認しましょう。
คือเราจะเริ่มจากอันไหนก่อนก็ได้ คืออันเนี้ยความเครียดหรือสิ่งที่สะสมมาทำให้เราแบบวางแผนเป็นตุเป็นตะและคิดเยอะ อันนี้เตือนไว้ก่อนว่าเราไม่สามารถ
改めて出発。
ถ้าเราเตะสมมติว่าเราเตะกล่องมาทางเนี้ยกล่องมันจะไหลไปเลยไม่มีตัวหยุดตัวเบรก เพราะฉะนั้นวิธีผ่านง่ายๆคืออย่างนี้ คือแบบบางคนอาจจะมองแวบเดียวแล้วรู้แต่คนที่คิดมาก
目標。
อย่างเราเนี่ย <laughs> คิดเยอะเกินไปแบบเอ้ยต้องคอมโบกล่องกระทบกล่องนู่นนี่นั้น สรุปว่าแม่งไม่ผ่าน นี่ไงล่ะ ง่ายแบบ ก็ง่ายเนาะทำไมเราคิดเยอะวะเราก็ได้ทางแยกมา อัตราการฟื้นฟู SP ลดลงโจมตีคอมโบไม่ใช่พลังงาน
改めて
แต่จะมี cooldown ทุกๆ10วิ
出発。
แล้วก็ได้คอหน่วยความจำแครอ ใช้ท่าหมัดระเบิด
ライデン・メイ、
โอเค
任務に
นะทีนี้ขอคอยบาเบลเนี่ยแหละ เอ้ยอันนี้ดิ จนตรอกสุดขีด
ライデン・メイ、
อันนี้บันทึก
任務に。
รายงานที่ โชว์ไปในคลิปที่แล้ว เอ้าทำไมมันยังมีอยู่อ่ะ แน่นอนมันคือ นี่คือการไต่หอคอยบาเบล ที่บอกเลยว่ามีความเหลี่ยมอยู่เล็กน้อย แน่นอนด่านนี้จะไม่บอกอะไรเรานะครับ
みんな気をつけて。ここの配置、かなり危険よ。
メイ隊長の言う通りだ。踏み外したくなかったら
อันตรายใช่ย่อยเลยนะ กล่องแรกอยู่ตรงหน้าเรา
行動の変化に気をつけよう。
わかった。
ตรงนี้เราต้องกระโดดเข้าไปแต่ไม่ใช่ตรงนี้
慎重に進むで。
ก็ไปเรื่อยๆ เราจะเห็นตรงนั้นเห็นปะเห็นทางไป ไปก่อน อีกตรงอีกฝั่งไปได้นะ
はい、隊長。
อุ๊ย นี่แหละมันอยู่จะอยู่ตรงนี้แหละ เอาปะโถ
今行きます。
เย้ย
はい、
บอสหาย
隊長。今行く。
ต้องยืนตรงนี้ปะ
危なかった。
เนี่ยสู้กับบอสอยู่ดีบอสโดนผลักตกตายไปเลย ผมเองก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง
何？
โอ้ กำลังแบบ
加勢する。
คอมโบมันเอ้า ตกลงไปตาย
と、ふる、
นี่โอสคูเลยเนี่ย คอมโบเสร็จปาดหนึ่งคอมโบเสร็จปาดหนึ่ง
目標地点確認。
แน่นอนพอเราจบตรงนี้เราก็จะได้กล่อง มาแล้ว เงาที่เคลื่อนผ่าน ถ้า skill โดดทำงานฟื้นฟู10 SP แล้วก็10ให้ทั้งทีมและกำไรดวงจันทร์อีก 10% อันนี้ดูดีมากเหมือนกับไออะไรอ่ะ อันนี้เราก็สามารถกระโดดขึ้นหรือ zipline ขึ้นไปได้ แอบงงกันนะว่าทำไมมันถึงมาทางนี้ได้ อ๋อมันมาทางนี้ได้อยู่แล้วเนาะฮึบฮึบ จะเจอทางข้างหลังโอเค อย่าบอกนะ นั่นแหละ ไปทางนี้เหมือนเดิมนะครับดีแล้ว อันนี้เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะโอ๊ย ตก อันนี้เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ส่วนไอ้ข้างในเนี่ยยังไม่ได้เก็บเห็นทางเข้าตรงโน้นสินะ อาจจะเสียเวลาโดดเหย่งๆนิดหน่อย เอา ไม่เอ้ย โอ้แน่นอนว่าต้องเจอดักตบ เดี๋ยวแน่ทำอะไรเนี่ย
全力で戦う。僕たちのコンビネーションを見せてやろう。
เหมือนเดิม โอ้โห มันไม่ได้อยู่ในหลุมดูดไงนี่เรียบร้อย
目標地点確認。
หลุมดูดมันจะ ไม่รู้อะโดดขึ้นไปก่อน หลุมดูด บางทีก็กดไม่ค่อยติดนะ หลุมดูดทำให้ศัตรูโดนธาตุแรงขึ้นครับ ธาตุหรือกายวะ เอ้ยกายเอ้าโดดลงไปทำไม โดนกายภาพแรงขึ้นนะแต่ก็กูจะบอกทำไม <laughs> อันนี้ให้เราไปข้างใน
機動力には自信があります。
เอ้ยไม่ใช่กระโดดขึ้นข้างบนโอ้แย่ละ แล้วก็สะกิด ได้ครับพื้นจะถล่ม อันนี้เหมือนอารมณ์เหมือนเกม FPS ที่โดนสปอนรอบห้องเลยนะ
全力で戦う。やあ、助けに来たよ、親友。
โอ้
燃やし尽くせ。加勢する。
โอ้โหกงล้อแห่งความตายเอ้ย เอาไงจ๊ะ โอสคูลแล้วกัน คอมโบแบบโอสคูลเปลี่ยน โอ้ช้าจัง มีอีกเหรอ
ライデン将来。
มีอีกเหรอเฮ้ยไม่โดน ไม่เป็นไร
加勢する。
เพราะงี้เราถึงควรมีตัวเล็งเป้าสักตัวนึง ไม่แคร์รอก็โบเนีย แต่เราใช้ skill เจาะเกาะแบบนี้มันก็สะดวกดีเหมือนกัน
ライデン将来。
โชว์ไร ไรเดนโชว์อะไร จบด้วยท่านี้ตลอดเลยนะ <laughs> ตั้งแต่คลิปนี้เป็นต้นไปนี่ตั้งแต่พี่เมย์มาก็จะคุณก็จะเห็นแต่ท่านี้แหละ อันนี้ก็พอเราสู้จบเราก็จะสามารถตีกรอบตรงนี้ได้พอเราตีกรอบตรงนี้เสร็จแล้วก็กระโดดขึ้นไป มุมกล้องก็จะเปลี่ยนให้เราอัตโนมือทันที โดดขึ้นไปไต่หอคอยบาเบลเฮ้ยเดี๋ยว 4-6 กล่องอ่ะจากนี้ก็จะมีกล่องตรงนี้ อันนี้เรากระโดดเข้าไปได้ ไม่ได้เหรอ ก็เดี๋ยว โอเคมันห้ามให้เรากระโดดเข้าไป แน่นอนว่าวิธีการเข้าคือต้องโดดลงมาจากข้างในเท่านั้น
足元。
อันนี้คือถ้าเราเคลียร์แล้วอ่ะ ข้างนอกมันจะโดดเข้าไปได้ งงดิ แล้วก็มีระเบิดให้เป็นพิธีหน่อยอ๋อโอ้ว้าวโอ้ว้าว โอ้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 ระเบิด เย้ย วัยรุ่นสมัยนี้เนี่ย ไม่ใจเย็นกันซะเลย
フルーリーチャージド。
ไม่ใจเย็นกันซะเลยวัยรุ่น วัยรุ่น ทำไมวะ
神経変更。
เรียบร้อย ตรงนี้หนึ่งกล่อง
改めて出発よ。
เฮ้ยเดี๋ยว มันอยู่ข้างบนน่ะโดดขึ้นไป กดไม่ค่อยติดเลยเว้ย โดด ไหนวะโดด ดูหน้าประตูเอ้า <laughs> โอ้ยอะไรอยู่เนี่ยโดด นั่นๆเห็นปะโดด ยังไม่จบฮะโดดอีก เรียบร้อยเอ้า เรียบร้อย achievement ปลดล็อกแม่นยำ เมื่อใช้งาน Burst Strike ฝังระเบิดสร้างความไปเพิ่มเติมและโดนจุดอ่อนแน่นอนถ้าเสียบของตัวเอกนั่นแหละ อ่ะก็ ครบทั้งทุกท่านมากที่แวะเข้ามา
ライデンメイ、任務に復帰する。
รับชมกันนะครับหวังว่าจะได้แนวทางแล้วก็ หวังว่าจะเป็นแนวทางให้ทุกท่านนะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่าน ผมก็เหนื่อยมากละ <laughs> ไว้เจอกันคลิปหน้าหรือเนื้อหาสาระอะไรที่ผมจะนำมาเสนอนะครับดูแลสุขภาพด้วยแล้วเจอกันไปละสวัสดีครับ